สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อตอนที่แล้วอ่ะเราเคยดู อี พี หนึ่งหรือยัง ใครเล่นไปแล้วไม่ต้องดู YouTube เลยนะ ใครเล่นไม่เป็นอ่ะ ดู YouTube ไปก่อนนะ ของหนูอ่ะ มา วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซ้อม และสองกับสามอ่ะ เล่นไปแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเล่นแค่ อี พี หนึ่ง แต่วันนี้เราจะถ่าย อี พี สองนะนะทุกคน เนี่ยนะครับ นี่ โอ้โห รีบขึ้นชีนี่ขึ้นฐานแล้ว ว้าว โอ้โหจะถึงที่ไหนดีนะ อืม วันนี้เราจะมาถึงที่หลังคา ตรึด อืม อันนี้เราอยู่หลังคา อันนี้คือระเบิด ไว้ยิง ไว้โยน อันนี้ไม่ใช่แค่ยิงอ่ะ นี่มัน นี่นะ หลังคา เนี่ย ได้แล้ว อีกแล้วนะครับ อือหือ เสียงใครเนี่ย นี่ได้คุณหมอที่หนึ่งอีกแล้วนะครับ อืม เราขอไปหาที่ก่อน นี่คืออะไรอ่ะ อืม อันนี้สามารถดูด้วย เราขอจะไปขึ้นหลังคาก่อนละ อุ๊ย โดน อันนี้ทุกคนเราเล่นเป็นหรือยัง ถ้าเล่นไปแล้วอะ เล่นไปเลย แล้วก็ไม่ต้องดู YouTube ใครเล่นไม่เป็นอะดู YouTube ไปก่อน ไม่ต้องกลัวเล่นไม่เป็นนะ ดู YouTube ไปก่อน นี่ไง อันนี้คืออะไรอะ เราจะใส่อันไหนดีนะ อันนี้ก็แล้วกัน อันนี้มันดูได้ไหม เออ อันนี้ก็ดูได้ เราจะไปหา ดูกล้อง เคยเห็นหรือเปล่าหืม ไม่มีใครเห็น ปลอดภัยแล้ว มาลงวูชี อุ๊ย อะไรอ่ะ นี่ไง เจออันนี้อีกแล้ว มา ไปต่อ เนี่ย ของเต็มหมดเลยอ่ะ แล้วเราจะมาหาคน คนนี้จะหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ นี่ไง ได้คุณหมอที่สองอ่ะ แต่ชุดอะฉันหาไม่เจออ่ะทุกคน นี่ไง เจอชุดกอกัน หืม ใครวะ โจเหรอ หืม โอ้ย ใส่ชุดคุณหมอ โอ้โห อ่ะ ผมได้สามสิบห้าบาทนั่นเอง โอ้โหคนอื่นเก่งมากเลย เฮ้ยทำไมคนมันเหมือนกันจัง อือหือไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเล่นเก็บให้ไม่เป็นไรนะเล่นเล่นใหม่ก็ได้ เข้าใจไหมครับทุกคน แต่วันนี้รอแป๊บนึงนะมันกำลังโฆษณาอยู่ อืม อะไรอะ โดน รอแป๊บนึงนะโฆษณาอยู่ อืม เนี่ย อันนี้มันแค่กาบาทมันอัตโนมัติ เนี่ยผมได้ห้าห้าร้อยสามสิบสามบาทอะ มาเดี๋ยวเราจะมาซื้อ นี่แค่ เฮ้ย อันนี้ซื้อได้ โอเคหนูได้ระเบิดแล้ว เจ๋ง แล้วเราจะมานี้อีกรอบหนึ่ง มา เราจะเริ่มแล้วนะทุกคน ไป ว้าว S L เฮ้ยไปขึ้นดีกว่า วันนี้ผู้ร้ายก็ยังไม่มานะ หายไปไหนตัวซะแล้ว โอ้โห โอ้มันมาแล้ว สอง โอ้โห ผู้ร้ายเหลือสี่คนนั่นเองแต่เราไม่เป็นไรเนาะ เราจะลงตรงที่ไหนดี ตรงนี้ที่ขึ้นปีนพังแล้วกัน อันนี้ขึ้นปีนพังแล้ว เนี่ยดูขึ้นบินดิดูขึ้นบินดิ เนี่ย ขึ้นบินมันเสีย เนี่ยขึ้นบินมันเสียแล้วขึ้นไม่ได้ อันนี้สามารถขึ้นด้วยนะ นี่มันสามารถขึ้นบินแต่มันไปไม่ได้แล้วมันเสีย โอเค ได้ลูกปืนธรรมดาแล้วไปขึ้นรถกันดีกว่า หืม นี่มันขึ้นได้ไหม ตืดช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 ืด โอ้อันนี้ขึ้นไม่ได้ครับทุกคน นี่อันนี้สามอันนี้สามารถขึ้นห้องได้แต่อันนี้มันขึ้นห้องไม่ได้ อันนี้มันขึ้นหลังเข้าได้นี่ไง คนนี้อีกแล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ ของว่าอะไร ว้าว หูได้ของเยอะมากเลย ว้าว ของเยอะที่สุดในโลกเลย โอ้โหเลือดมา อ๋อ นี่ไม่ใช่เลือด อืม อันนี้นะขอไปดูดิ อันนี้มันของแค่นั้นอันนี้นั่นมันเองเนาะ นี่ไง เราเจอชุดกันแล้ว เราเจอแล้ว นี่ไง อีกแล้ว ยิง โอ้โห นี่นี่มันจะยิงอัตโนมัติด้วยนะทุกคน เนี่ย เนี่ยผมได้คุณหมอที่สามแล้วว่ะทุกคน โอ้โห เนี่ยผมเกือบ เนี่ยชุดหนูอ่ะ มันเสียได้ เนี่ยชุดการหนูอ่ะ จะใกล้เสียแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหยิบอันใหม่ซะแล้ว อันนี้ห้องคุณหมอ ผมได้ตายที่หนึ่งแล้ว ไหนหายไปไหน โอ้โห สีแดงกำลังจะมา รีบเอาชุดมา โอเค แล้วก็รีบไป สีแดงกำลังจะมา ตรงนี้ นี่ไง ไปเลย นี่ไง เฮ้ย หนูได้คุณหมออันที่สี่แล้วว่ะทุกคน นี่เราดีใจแล้ว เราอยู่ตรงนี้ได้ แต่เพื่อนมันหายไปไหนเนี่ยหืม เฮ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะ หืม นี่มันขึ้นได้ไหม เอ๊ะ แอะแอะขึ้นไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห ทำไมรถหนูขึ้นไม่ได้อะ เมื่อตอนนี้แล้วทำไมคนอื่นขึ้นรถได้อะแต่เราขึ้นรถไม่ได้อะ อ้าว โอ้โห เมื่อตอนที่แล้วทำไมยังขึ้นได้เลยทำไมมันขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ้โห ผมต้องรีบละ รีบละ อ่ะ เนี่ยผมได้คุณหมอได้ที่ห้า อันนี้ไม่ต้องหยิบชุด หายไปไหนอ่ะฮะ เฮ้ย ผู้ร้าย ไม่มีหรอ เนี่ย ผมได้ที่หกอันแล้ว โอ้โห ผู้ร้ายหายไปไหนเนี่ย ไม่มาล่ะ หืม เดี๋ยวไอ้โง่ที่สุดในโลกเลย เฮ้ยคนอื่นหายไปไหนฮะ ไม่มีหรอ หืม จะฟาดที่สุดเลยฮะ โอ้โห อยู่ใกล้สีเขียวหนูนะ ทุกคนเราจะไปยังไงเดี๋ยว อยู่ที่ไหนอย่าหายไปไหน รู้ว่าคนอื่นเขาจะตาย ไหนคนอื่น โอ้ย อยู่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วว่ะเฮ้ย นี่ไง อือหือ เอาไปโยนแม่งเลยอ่ะ เอาโยน เนี่ยผมชนะแล้ว โอเค วันนี้
กองตะละน้องกองแกงมาลงมาแรงมาปะลงปองแปง
อันนี้เพลงนี่มันเพลงนั่นเอง แต่วันนี้ขอจะใกล้จบแล้วนะอย่าลืมกด like Subscribe ให้ให้แชมป์ด้วยนะครับ แต่เราอ่ะไม่เป็นไรนะคะทุกคน เนาะ อืม เนี่ยนะครับ แต่ อย่าลืมกด like Subscribe กดถูกใจให้หนูด้วยนะครับ ให้กำลังใจให้หนู รู้ไหม วันนี้เราเคยดูไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด like Subscribe ให้หนูด้วยนะครับ บ๊ายบาย